คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปชมห้องตัวอย่างของ The Base Rise คอนโดใหม่ล่าสุดจาก SANSIRI เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ Location ของ The Base Rise เนี่ยตั้งอยู่โซนหลัง CENTRAL PHUKET ซึ่งเป็นทำเลที่กำลังฮอตฮิตมากๆในช่วงนี้ เขาทำออกมาเป็นห้องคอนโดแบบหน้ากว้างครับจำนวนยูนิตน้อย มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง ซึ่งรอบนี้เนี่ยทาง The Base มีการ rebrand ใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยครับ ส่วนกลางของที่นี่ก็มีครบครันทั้งล็อบบี้สไตล์ Luxury Tropical พื้นที่สวนด้านนอกสระว่ายน้ำ Sunrise Pool ฟิตเนส Coral Gym Co-working and Chilling Space ส่วนห้องของที่นี่จะมี สาม แบบนะครับ ไทยเริ่มต้นจะเป็นห้อง one bedroom size S ห้องกว้างโปร่งโล่ง มีระเบียงสำหรับชมวิว ห้องเขาจะเป็นแบบ fully furnished เฟอร์ครบ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ ใหญ่ขึ้นมาจะเป็นห้อง one bedroom size M มีการแบ่งโซนห้องนอนและห้องนั่งเล่นออกจากกัน แต่ก็ไม่ดูอึดอัดนะครับ เพราะตัวห้องเนี่ยเป็นห้องแบบหน้ากว้าง เราสามารถเปิดรับแสงจากภายนอกได้เต็มที่ครับ และใหญ่สุดจะเป็นห้อง one bedroom plus พื้นที่กว้างเราสามารถปรับแต่งเป็น สอง ห้องนอนได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมในลิงก์โครงการได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะให้ไว้ด้านล่าง เราแค่ลงทะเบียนไว้เดี๋ยวจะมีทางเซลล์โครงการเนี่ยติดต่อกลับมาครับ